สวัสดีค่ะ vlog วันนี้เราไปเที่ยวขนอมกันค่ะ ระหว่างทางเราผ่านสะพานติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาด้วยค่ะ ซึ่งทริปนี้นะคะเราจะเริ่มต้นจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง ระหว่างทางเราเจอกังหันด้วยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะแวะถ่ายรูปเนี่ย ลองมองข้างทางจะมีจุด ทางเข้าเล็กๆอยู่บางจุดนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยค่ะทุกคน จะเป็นช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ มองไปก็เหมือนท้องฟ้าในการ์ตูนเรื่อง Toy Story เลยค่ะ เราได้เก็บบรรยากาศการเดินทางมาให้ดูนะคะ ในเรื่องของท้องถนนค่อนข้างที่จะขับชิลๆได้เลยนะคะ ถนนสะดวกสบายไม่ขรุขระเลยค่ะ ก่อนจะไปที่ที่พักของเรานะคะ เราเข้าไปที่หาดสิชล เพื่อจะแวะคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งค่ะ ถึงแล้วค่ะ คาเฟ่นะคะ มีชื่อว่าสาสาค่ะ คาเฟ่นี้อยู่ที่เดียวกับอิสราบีชรีสอร์ทนะคะ ซึ่งอยู่หาดสิชล ทุกคนสามารถนำรถเข้ามาจอดในคาเฟ่ได้เลยนะคะ พื้นที่จอดกว้างขวางมากๆ เราอยากจะบอกว่าสำหรับสายถ่ายรูปชอบทำคอนเทนต์เช็คอิน ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งเลยที่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เราชอบทางเข้าที่เป็นไม้ไผ่มากๆเลยค่ะ บรรยากาศคาเฟ่ค่อนข้างกว้างขวาง สะดวกสบาย มีที่นั่งให้เลือกเยอะแยะมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มีที่นั่งให้เลือกหลากหลายมุมมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวคาเฟ่อยู่ติดกับริมหาดสีชนเลยค่ะ มุมนี้นะคะ เป็นมุมถ่ายรูป ข้างในเป็นมุมสั่งเครื่องดื่มพร้อมขายของเล็กๆน้อยๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ สังเกตนะคะ จะมีน้องหมาประจำร้านอยู่ค่ะ ชื่อเจ้าผอมหลับสบายเลย เสร็จแล้วเราก็ไปที่พักกันค่ะ ตัวที่พักนะคะ ป้ายข้างหน้ากลมกลืนไปกับต้นไม้ คลิปอาจกระตุกนิดนึงนะคะ เราขับรถตกหลุมนิดนึงค่ะ ขรุขระนิดนึง ทางเข้านะคะ ตัวต้อนรับตรงนี้จะเป็นโซนคาเฟ่ โซนเช็คอิน เป็นทุกอย่างค่ะ เราสามารถทานอาหารเย็นที่นี่ อาหารเช้าที่นี่ได้หมดเลย ตรงนี้เป็นมุมยอดฮิตค่ะทุกคน เราอยากจะบอกว่ามันสวยมาก สวยแบบสวยมากๆเลยค่ะ ตอนที่เราไปเช็คอินเป็นช่วงบ่ายๆนะคะ แดดค่อนข้างจะแรงนิดนึง แต่ถ้าถามว่าถ่ายออกมาเป็นเกาหลีญี่ปุ่นไหม ใช่ค่ะ ดูเย็นมาก ห้องพักนะคะ จะมีทั้งชั้นบนและชั้นล่าง ซึ่งวิวทุกห้องเนี่ยจะหันออกไปทางทะเลทั้งหมดเลยค่ะ ตัวที่พักหันออกทางชายหาดเลยนะคะ เราสามารถลงมาเดินเล่นถ่ายรูป ทางที่พักเนี่ยมีเรือคายักไว้สำหรับให้พายด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นโซนที่พักค่ะ ที่พักที่นี่จะมีทั้งหมด 6 ห้องนะคะ ชั้นล่าง 2 ห้อง ชั้นบน 4 ห้องค่ะ วันที่เราไปเต็มทุกห้องเลยค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ ภายในโซนที่พักเนี่ยจะเย็นมากๆเลย เพราะว่าเป็นปูนเปลือยนะคะ มีลมพัดผ่านตลอดเวลาค่ะ ไม่ร้อนเลย ตรงนี้เป็นทางขึ้นห้องพักค่ะ พนักงานบริการดีมากค่ะ พาเราขึ้นห้องพักนะคะ อธิบายให้ทุกอย่างเลยค่ะทุกคน บันไดจะแบ่งเป็น2ทอดนะคะ ไม่เหนื่อยไม่ชันนะคะ เดินสบายๆ ข้างๆจะเป็นเหมือนสวนมะพร้าวเล็กๆค่ะ ถึงทางขึ้นห้องพักของเราแล้วค่ะ ห้องพักของเราเป็นห้องหมายเลข3 ห้องพักที่นี่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ ไม่มีเสียงข้างนอกมากระทบหรือว่ารบกวนเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องพักกันค่ะ ห้องพักน่ารักมากๆเลยค่ะ มีหลายมุมให้เราได้ถ่ายรูปหมดเลย แสงธรรมชาติเข้าถึงทุกๆมุมเลยนะคะทุกคน โซนนี้จะเป็นโซนแต่งตัว มีชุดคลุมแล้วก็มีกระเป๋าหวายให้นะคะ เราเป็นคนชอบของกินเล่นมากๆ ทางโรงแรมมีของกินเล่นไม่ว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวไมโลโอวัลตินมาม่าให้ฟรีนะคะ มาดูห้องน้ำกันบ้างค่ะ ห้องน้ำนะคะค่อนข้างที่จะกว้างขวางค่ะ มีทุกอย่างให้ครบไม่ว่าจะเป็นสบู่แชมพูแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ สบู่ล้างมือก็มีนะ นี่เรามาดูอ่างอาบน้ำกันค่ะ สำหรับใครที่ชอบแช่น้ำนะคะ เราอยากจะบอกว่าเป็นมุมแช่น้ำที่ดีมากๆ เพราะว่าเขาแบ่งโซนให้แสงธรรมชาติส่องเข้าถึงได้ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเลยค่ะ กว้างมากจริงๆค่ะทุกคน เราชอบมากๆเลย วิวในห้องนอนนะคะ ที่ทีวีสามารถดู Netflix ได้ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่เราตัดสินใจจองชั้น2ของที่นี่ก็คือระเบียง เราอยากจะบอกทุกคนว่าระเบียงที่นี่กว้างมากๆ วิวสวยมากๆ ในตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะแนบรูปมาฝากว่าเวลาเราถ่ายวิวในแต่ละช่วงเวลานั้นน่ะ ตรงระเบียงเนี่ยแสงสวยทุกๆช่วงจริงๆค่ะ และเรามาดูบรรยากาศนี่เดินออกไปนอกระเบียง เห็นสุดลูกหูลูกตาเลยเจ้าทะเล มาถึงอาหารเย็นค่ะ เราตัดสินใจทานที่ที่พักเลยนะคะ เป็นมักกะโรนีกุ้ง แล้วก็ข้าวคลุกกะปินะคะ เราสั่งค็อกเทลของที่นี่ซึ่งเป็น signature มา2แก้ว อิ่มแบบจุกๆเลยค่ะทุกคนคุ้มราคามากๆเลย เดี๋ยวเราจะแนบรูปถ่ายนะคะ นี่เลย และตื่นเช้ามากับเรื่องอาหารซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เรากับแฟนสั่งอาหารเช้าเป็นเมนูไทยชุดหนึ่ง แล้วก็เป็นอเมริกันเบรคฟาสต์ชุดหนึ่งค่ะ อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆทุกๆเมนูเลย นี่มีรูปมาฝากสุดท้ายค่ะ ส่งท้ายด้วยเจ้าแม็กซี่หมาประจำหาดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ